มั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อหม่นหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับโอปอ เอ็ม พี ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนะครับ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อเมื่อมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดม้วยแม้นหมูหมาไม่มามองนะครับ ก็เป็นคำโคลนดีๆสาระดีๆนะครับ ที่เคยได้ยินติดหูติดปากกัน มีเงินนับว่าน้อง มีทองนับว่าพี่ ยามมีมีแต่คนนับญาติ ยามขาดมองหาญาติไม่มี จริงไหมครับพี่น้อง <laughs> เพื่อนไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต เพื่อนไม่ใช่คนลิขิตขีดฝัน เพื่อนไม่ใช่คนหนึ่งซึ่งสำคัญ แค่เพื่อนจะไม่ทิ้งกันจนวันตายนะครับ ความหมายของว่าเพื่อนเนี่ยมันก็เยอะแยะนะครับ มิตรแท้มิตรปลอม มิตรปอกลอกก็มี ดังโคลงโลกนิตินะครับ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากมี เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาม หากยากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา ก็พูดถึงเรื่องพิษนะครับ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนีนะครับ คนที่จะไว้ใจได้ที่สุดก็เพื่อนนะครับ คนที่อันตรายที่สุดก็เพื่อนนะครับ เพื่อนกินเพื่อนตาย หลายๆคนก็คงมีเพื่อนนะครับ คบเพื่อน เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญส่วนประกอบนะครับของชีวิต มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับการดำเนินชีวิตในการคบเพื่อน ถ้าใครเหมือนกับถ้าเราอยู่ในกลุ่มนะครับ อยากที่จะเรียนหนังสือนะครับ เป็นเด็กเรียนเก่ง เรามีเพื่อนคนที่เรียนเก่งนะครับ เพื่อนก็จะพาเราไปอ่านหนังสือหรืออะไรเรียนพิเศษนะครับ เราก็จะเก่งไป เขาเรียกว่าสภาพสังคมแวดล้อมก็มีส่วนมากๆนะครับ มีเพื่อนแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้นนะครับ ก็พยายามเข้าปรับตัวนะครับ เหมือนอย่างของผมนี่นะครับ มันก็จะเป็นมีสังคมที่แตกต่างกันไป บางคนก็ชอบมายกตัวอย่างนะครับ บางคนก็ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ คนชมรมคนรักแมว ชมรมคนรักหมานะครับ เราก็ไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าจริตตะกะคล้ายๆกันนะครับ ชอบหมาชอบแมว มันก็จะพูดในเรื่องเรื่องเดียวกัน อย่างคนที่ชอบไก่นะครับ ไก่ ไก่ก็จะพูดเรื่องไก่ คนชอบฟุตบอลกีฬาประเภทมวยนะครับ หรือว่าฟุตบอลเขาก็จะพูดในสิ่งนั้น แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้เสริมทักษะ ไอ คิว นะครับ ในการพูดต่างๆนานา ก็นะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ก็เลือกคบเพื่อนนะครับ เป็นส่วนสำคัญมากๆ ก็เอาที่แบบจริตเหมือนกันนะครับ จริตกับตรรกะนะครับ จริตกับตรรกะคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันนะครับ มันก็จะพูดสนุกสนานเฮฮาอยู่ด้วยแบบสบายใจนะครับ มันอย่างที่บอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนะครับ ยิ่งคับคนยิ่งแล้วไปใหญ่นะครับ มันปัจจัยหลายๆด้านนะครับบางทีเราทำงานหนักนะครับเคยเห็นไหม ทำงานที่มันหนักๆนะทำงานต้องใช้แรงแต่มีเพื่อนนะครับที่ปลอบโยนให้กำลังใจซึ่งกันสภาพแวดล้อมมันดีนะครับงานมันก็จะออกมาดีมันก็จะไม่เหนื่อย บางทีงานที่ออกดูสบายครับไม่ต้องใช้แรงแต่ว่า มันอยู่ในสถานที่อึดอัดใจนะครับมันก็จะ งานก็ออกจะมาแย่ มันก็จะเป็นส่วนประกอบหลายๆสิ่งหลายอย่าง นะครับก็สู้ ถามว่าสู้ไหมมันก็สู้นะครับแต่ ก็นะครับเลือกคบเพื่อนมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สภาพสังคมปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้มีความคนมีความเครียดนะครับมีความเครียดในตัวไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการเรื่องครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างการเรียนนะครับเรื่องความรัก มัน เป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนในแต่ละวันนะครับ มันอย่าง มันอย่างที่ท่านเห็นในคลิปนะครับผมก็ต้องรีบไปนะครับ รีบกลับบ้านนะครับก็ต้องรีบกลับไปแต่เช้านะครับ ไปทำงานระยะทางก็ค่อนข้างไกล แต่มันก็หลายอย่างครอบครัวครอบครัวเราก็ต้อง นะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะไปกลับก็ สองร้อยกว่ากิโลครับสองร้อยสี่สิบนะครับ ไปก็ร้อยกว่าร้อยสิบห้าสิบหก ไปกลับก็สองร้อยสี่สิบแต่ทำไงได้เราก็ต้องสู้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงในการคบเพื่อน ก็อยากให้มีเพื่อนดีๆนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือแม้แต่ชีวิตตัวเอง เพื่อตกต่ำแล้วก็ต่ำคบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คำพูดนี้ยังใช้ได้และใช้ดีเสมอหวังว่าคงเป็นประโยชน์ยังไงกราบขอบพระคุณครับ